งานเพลงจุ๊บแบบเท่ๆยืนมือแม่เขายืนเข้าแม่อายและงานเพลงทักษะก็แม่ขอไปยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินของฮักโก้โจยมนิน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ FC น้องอิงนะครับ วันนี้จะพาไปบ้านน้องอิงนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ เมื่อกี้ขับเลยไปนะครับ ก็ไปเจอกันที่บ้านน้องอิงนะครับ ไปกันเลย โอ้บ้านหลังใหญ่มากเลยนะเนี่ย2-3 ล้านเลย น้องมาหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เราเลี้ยวไปทางไหนวะ อ๋อนี่ ถึงแล้วนะครับ วัดหนองคูอ๋อ หรือว่าเมื่อกี้เรา ขับผ่านไปเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า โอ้ถึงแล้วถึงแล้วสาธุ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว น้อง ไม่มามั้งวันนี้วะ คนเฝ้าบ้านไปไหนหมดวะ
เด็กตาดำดำก็ทุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ พอกับน้องที่ยังลำบาก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ FC น้องอีนะครับ เมื่อกี้ก็มาจากบ้านน้องอีนะครับ ก็ เมื่อกี้พอดีทาง บ่าวโทน ถามบ่าวโทนว่า ถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้แค่ถ่ายรูปก็โอเคนะครับ เพราะว่า FC ก็เห็นกัน น่าจะ ทุกคนแล้ว เห็นใน คลิป ผมก็ได้มาบ้านแล้วก็มาทำบุญด้วยนะครับ มาซื้อบัตรของน้องนะครับ ในงานวันที่12 เดือนมกรานะครับ ที่วัดบ้านหนองคูนะครับ ก็ แฟนคลับ FC ทุกท่านก็น่าจะ ร่วมทำบุญนะครับ ก็มาซื้อไว้แต่อาจจะไม่ได้ดูหรอกครับ ก็แค่มาซื้อไว้เฉยๆนะครับ ก็อยากจะ มาร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เราทุกคนอยากจะช่วยกันทำบุญอยู่แล้วนะครับ ก็ ผมก็ ถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าน้องอิงต้องสร้างปรากฏการณ์อะไรสักอย่างนะครับ ก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ติดอันดับโลกนะครับ ตอนนี้เพลงก็ติดอันดับโลกไปแล้วนะครับ ลอยลมบนไปแล้วนะครับ โอ้เนาะ ถึงว่า อยู่ใกล้ๆดีกว่าเรา นี่ผิดเองแหละ เนาะ ก็เนี่ยกลับรถตรงเนี้ย อ๋อบ้านดงบังเนี่ยอ๋อ เข้าใจแล้ว ตรงบ้านดงบังเนี่ยเห็นแล้ว ตรงข้าม ไอ โครงการสร้างอันเนี้ย รู้แล้วรู้แล้ว นะครับก็ ไปก็เดินทาง ไปอำเภอขุนหาญนะครับ มาบ้านน้องอิงที่จริงก็ไม่ไกลหรอกไปหลงทาง ไอ พอดี GPS สัญญาณมันหายก็เลยทำให้หลงทางนะครับ ก็ ไม่ไกลเลยจาก ไออำเภอพายุมาเนี่ยใกล้ๆนิดเดียวเองอ๋อถึงว่าน้องมาร้องเพลงที่นี่บ่อยๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ น่าประทับอกประทับใจนะครับ สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งสำหรับ บอสโจนะครับ ก็ ทำอะไรก็ ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ผมพูดเมื่อวานนี้แล้วว่าต้องมีปรากฏการณ์อะไรที่ ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเกิดขึ้นอีก ไม่เคยเกิดขึ้น น้องอิงก็จะสร้างปรากฏการณ์อีก นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ ติดอันดับโลกเลยต่อไปเพลงไหนๆก็ติดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรา FC ก็เป็นผู้ชมที่ดีนะครับ ไม่ต้อง กลัวว่าน้องจะเดินทางผิดหรือจะยังไงยังไงนะครับ เพราะว่าบอสโจแก ยังไงแกก็ยก น้องอิง ให้ขึ้นสูงอยู่แล้วนะครับ พา เดินทางในทางที่ ถูกที่ต้องนะครับ ไม่เดินทางผิดแน่เลยนะครับ เพราะว่า ขนาดเพลงนี้บอสโจแกก็หวังลึกๆให้ได้10 ล้านวิว100 ล้านวิวนะครับ แต่นี่ได้ขนาดนี้ติด ไออันดับโลกนี่ก็ ดีใจแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเพลง ของน้องเองนะครับเดี๋ยวบอสโจก็จะได้ ทำได้ เขียนขึ้นมาอีกนะครับ พวกเราก็รอฟังรอเชียร์รอแชร์รอ ติดตาม รอปั่น ให้ ยืน หนึ่ง ของโลกเลยนะครับ ว่า ผู้หญิงเอ้ยเด็กหญิงคนหนึ่ง สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมติดตาม ผลงาน ของน้องหญิงนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็
ไปกันต่อแล้วกันจ้า คุณขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยอมก่อนใจกันในรอบนี้นะคะเด้อ เดี๋ยว ก่อนมันหวานนะแม่เด้อ มีสินรัตนาพรหัวใจ ใจที่มาชูด้วยใจว่า ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้โด่งดังให้สมหวังดังใจตลอดมาพอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งมารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ยังได้พ่อผู้สอนมาในอาจารย์จำนาเคยผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห้องกับใส่แขนสมมาแม่นได้เรียนรู้ดอกไทยศิลป์จึงได้รับหากินสมเรียนจะเข้าได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นละไตผู้สอนแกนคือเห็นแจงเปิดหาคนที่มองมองผมทรัพย์ดังทองพ่อพระพ่อของผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนมาพ้นพิธา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่มันศรัทธาช่วยเป็นอย่างแรงใจ ไม่กายแต่ใจคนสู้เอาความลบหลู่เป็นหมอลำก้าวไปเส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแค่เวลา ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้สุขล้นแล้วมนมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงอยู่ทำหอยลอยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีอ่อน ให้มาพอให้เงินทองดอกบานให้มาพอให้เงินทองดอกบานผู้พนักงานให้ได้เงินใส่ดอกเด้อรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายนับแต่ยิ่งแฟนชายให้สุขกายสบายให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญแต่บ่ได้เดินให้โชคให้โชคดีหากมีงานจ้างเจ้าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกเพลงรัตนาพรก็พร้อมยินดีรัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนเพลง ขอฝากไว้ในหัวใจน้องคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจน้องคือเก่ารัตนาพรบ้านเราขอเขามาอย่าลุกฟ้าเดินมาอย่าลืมลงตอนอยู่ยังคงตั้งใจแฟนบ่มีสิ่งเด้อ